ชี้เป้าพื้นที่เสี่ยง พร้อมรับฝนยาวๆ ฝนตกหนักถึงหนักมากถึงปลายเดือน สวัสดีค่ะ วันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ช่วงนี้ภาพรวมทั่วไทยฝนยังคงเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก แต่พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักยังคงกระจุกตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่เดิมๆ อันได้แก่บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้แนวร่องมรสุม รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมโดยตรง แต่อย่างไรก็ดีการกระจายตัวของฝนที่เพิ่มมากขึ้น กลุ่มฝนที่แผ่กระจายตัวก็ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้าง พื้นที่ที่รอคอยฝนมีโอกาสได้ลุ้นรับฝนมากขึ้น ซึ่งลักษณะอากาศตลอดทั้ง สิบห้า วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในพื้นที่ใดบ้าง ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าวันนี้ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรี ตราด ระนอง และพังงา เสี่ยงต่อการเกิดฝนตกหนักมาก และแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยายังแสดงพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ท่านใดที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ชุมชนเมือง พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง ให้ติดตามรับมือ เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก จากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือและสปป.ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย สืบเนื่องจากอิทธิพลดังกล่าวทำให้ทั่วไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นส่วนมากในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ โดยเฉพาะในช่วงเย็น การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น บางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกโดยในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และยโสธร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ระยะนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักตามแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาที่แสดงเป็นพื้นที่สีเหลือง ยังคงต้องติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ในช่วงนี้แม้การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นกว่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ฝนยังคงกระจุกตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่เดิมๆ เนื่องจากอิทธิพลหลักนั่นคือร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือและสปป.ลาวตอนบน จึงเป็นเหตุสำคัญทำให้บริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง เนื่องจากเป็นพื้นที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมีกำลังปานกลางโดยตรง ส่วนความร้อนยังคงกระจายตัวอยู่ทุกหย่อมหญ้า เนื่องจากอิทธิพลหลักนั่นคือดวงอาทิตย์ที่ฉายแสงแผ่ความร้อนลงไปทั่วทุกพื้นที่ ยิ่งพื้นที่ใดไม่ได้รับฝน ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแผ่ปกคลุม ความร้อนและแสงแดดจากดวงอาทิตย์ส่องตรงลงมาถึงพื้นดินทำให้อุณหภูมิขยับสูงขึ้น โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบหก สิงหาคม ซึ่งจะเกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับประเทศไทย พื้นที่ใดที่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนอาจต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นได้อีก ในขณะที่พื้นที่ใดโชคดีได้รับฝน ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนแผ่ปกคลุม ช่วยกรองความร้อนและแสงแดดลงไปส่วนหนึ่ง ทำให้อุณหภูมิลดลงได้บ้าง อากาศจึงไม่ร้อนมากนักแต่อย่างไรก็ดีพื้นที่ที่มีฝนตกซ้ำๆอยู่ทุกวัน เสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งส่งผลกระทบและความเสียหายต่อชีวิต ทรัพย์สิน ผลผลิตทางการเกษตร พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเมื่อติดตามโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ อย่างต่อเนื่องประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่าในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาค โดยจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากโมเดลจะเห็นได้ว่าร่องมรสุมจะขยับต่ำลงมาอีกเล็กน้อยพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บางช่วงจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านถึงบริเวณภาคกลางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ด้วยกำลังปานกลางตลอดช่วงจากโมเดลจะเห็นได้ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองส่วนมากในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ โดยเฉพาะในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะแผ่ปกคลุมในหลายพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม โดยฝนจะตกหนักสลับเบากันไปในแต่ละพื้นที่นะคะ เบื้องต้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงดังกล่าวเอาไว้ว่า ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิงหาคม อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักตลอดช่วง โดยจะมีฝนตกหนักมากต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนยังคงมีกำลังปานกลางตลอดช่วง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยของเราหลายพื้นที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ให้เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เดิมๆที่มีฝนตกซ้ำๆอยู่ทุกวันต้องเฝ้าติดตามและเฝ้าระวังเป็นพิเศษ หลังจากนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก สิงหาคมทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง แต่ปริมาณและพื้นที่จะลดลงกว่าในช่วงที่ผ่านมา จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าว กลุ่มฝนยังคงแผ่กระจายตัวปกคลุมในหลายพื้นที่ แต่จะปกคลุมด้วยสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ก็มีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม แสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้ม จนถึงสีแดง ในขณะที่ยังคงมีพื้นที่สีเทา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่มีฝนนะคะ โดยฝนจะเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำเป็นส่วนใหญ่ การกระจายตัวของฝนจะแผ่เพิ่มมากขึ้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ พื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด เตรียมตัวรับมือกับผลกระทบและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งรอคอยฝน แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ฝนเข้าไปตกไวๆค่ะ ช่วงนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงดี มีโอกาสได้ลุ้นรับฝนมากขึ้นจากหลายสาเหตุปัจจัยที่เข้ามาส่งผลกระทบค่ะแต่ยังคงเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด และเมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ